ออกไปออกไปออกเป็นชุด ไม่ต้องอายไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้าไม้ตายกูเป็นแบบนี้ บอกเข้าไปถ้าใครมันสงสัยเอ้ยทำไมไอ้นี่มันออก หมัดแนวนี้ เอ้ยนี่ท่าไม้ตายสูตรเฉพาะตัว เออกูรีมิกเองมาอย่างเงี้ย อ่าไปออกไป เออออกไปยังไงก็ออกไป เขาเรียกว่าจินตนาการ เราต้องมีพรสวรรค์ในการจินตนาการ ออกอาวุธจะออกยังไง ถ้าชกลมเป็นก็ชกได้ต่อยเป็น เตะเป้ามันแค่ มีคนสั่งให้ออกนู่นนี่นั่น ชกลมไม่มีคนสั่งเอ้ยใจจินตนาการเอง อืมออกไป ชกไปชกไป ออกไปเป็นชุดออกไปเป็นชุดสี่ห้าหกเจ็ดแปดมัดเอ้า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 เอาออกไปเออ เออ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 นั่นแหละ